โอ้ย สมใจก็อยากเอาจักกะล่างหนึ่งพู้นแหล้วสิมาว่าถ้วยหนึ่งอีหยัง <laughs> สมใจกูนั่นนะพี่ตีสวัสดีครับพี่น้อง อีเอ็มอ่อนมันทาผัดพริกบ่มีไผกินน้ำได้ อื่นน้ำลายเอาน้ำโลดไผก็ได้ เนี่ย ไผอยากก็ต้องเอาเผ็ดเอาพากันกินแล้วเขาเอาเศษเก้ามาผัด พากันกินแล้วเขาเอามาผัดเศษเก้า กับข้าวแปดอย่างในตู้กับข้าว บ่อยากเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ ขัวกุ้งก้อยกุ้งขัวจี้ซ้อนปลาแดกบอง แกงเขียวหวานขนมเส้น หาว่าข่อยบ่บอก สวัสดีค่ะ สบายแล้วยังอยู่ตายไปน้องอ้อย
ฮะ
แม่สวัสดีท่านผู้ชมยัง
สวัสดีแล้ว
สวัสดีอีกก็ได้ดอกเนาะจ้ะเนาะเขาหลงหลงลืมลืม
สวัสดีแล้วสวัสดี
อืมเสียงคนต่อยน้ำไข่อยู่อื้อ
เสียงอืมนะคะ
หมูกรอบ
ป๊าดหอมค่ะ เดี๋ยวสิได้มากินอีกอยู่
กินแล้วจะมาหามจมมาเผ็ดเด้อ เพราะว่าเขาเฮ็ดตามใจเขา ใส่หน่อยๆ
ใส่อิหยังหน่อย
ใส่ข้าวหลายๆ มากลับหน่อยๆ อืม เรือชอเมียไพ่ เขาเจ้าเฮ็ดเวียกนำกัน อื้อทั้งกินทั้งเว้าคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ ขอโทษหลายๆสะอ่อนเพิ่นมาเฮ็ดนี่มุงหลังคาให้ แล้วได้สิมองล่างดังฟื้นแล้ว แมงวันก็ได้เนาะ <coughs> หิวหลายทั้งกินทั้งเมื่อยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทำไมจะต้องมีแต่คอนเทนต์กินว่าซั่นว่า <laughs> คอนเทนต์มีแต่กินว่าซั่นว่า ข้อยเห็นเพิ่นกินออกรวยข้อยก็อยากเฮ็ดนำเพิ่น บ้าเช้ามื้อ ได้นี่มื้อ สะอ่อนเพิ่นกินแล้วเพิ่นรวย เพิ่นดอกว่าบ่แม่นข่อยดอกพี่น้อง ข่อยนี่แซ่บ แซ่บนัวม่วน <laughs> ผัดพริกหมูกรอบผัดพริกขิงหมูกรอบตำพริกซะอีกข่อยจ้องจ้องซื่อข่อยจังค่อยสะใจข่อย อืม มอมเข้าไปบางหันบ่มีตอนหมูเจ้าค่ะมีแต่พริกกับใบบักกูด ก็แซ่บแล้ว ข่อยว่าบ่ได้กระต่อยข่อยอื้ออื้อน้ำก้นข่อยอยู่พุ่นพุ่นพุ่นซุ่มไปเบิ่งซุ่มไปเบิ่ง ข่อยว่าบ่ได้ก็อื้ออื้อน้ำก้นข่อย <laughs> อิ้ว ว่าบ่ได้ก็ต่อยน้ำก้นข่อยมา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 ออกแผล จะมาต่อยอยู่หันมาออกแผล นี่จ้ะ จังเพิ่นสิพยายามกินบ่อ้าปากบ่อ้าปากให้คนเว้า พยายาม ซ่อนอย่าให้มันถือปากไผเอา ถือแก้วขวดแก้วพะเนาะก็มอมเข้าปากแก้วก็อยู่ในปากเนาะ อืม แม่นมาเบิ่งก่อนอืมอืมอืม แม่นมาเบิ่งข่อยอืม อืมพุ่นอีกพุ่นพุ่น พุ่นด่ะพุ่นด่ะ พุ่น ฮึว่าสั้นว่าพุ่นพุ่น อืมพุ่น ปาดข้าวถ้วยหนึ่ง ทั้งฮ้อนทั้งเหี้ยซายเหี้ยซายจ้ะพี่น้อง
ข้าวถ้วยหนึ่งกินบ่ถึงห้านาทีเนี่ยเอา
กินอีหยังโดนแต่ตะกี้แห่งยืนกินขายสมัยแต่ขายของ เขายืนกินย่างกายไปเขาก็ยืนขายของให้ลูกค้ากลับมาเขาก็มายืนกิน เนื้อแตกเนื้อแตก